ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ร่วมกับคณะกรรมการพุทธศาสนาแห่งประเทศศรีลังกา นำโดยพระมูกูนูเวล่า อนุรุทธะเถโร เลขาธิการ ได้จัดพิธีถวายสังฆทาน เพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์ศรีลังกา ในช่วงที่ประสบกับปัญหาวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งประเทศศรีลังกากำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังได้จัดพิธีถวายสังฆทานในครั้งนี้เป็นการน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปี และเนื่องในโอกาสวันคุ้มครองโลกอีกด้วย โดยพิธีถวายสังฆทานได้จัดขึ้นตามวัดต่างๆใน ยี่สิบสอง เมืองของประเทศศรีลังกา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ วัด ซึ่งรวมคณะสงฆ์ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป โดยภายในงานได้จัดให้มีการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นั่งสมาธิ และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับการจัดพิธีถวายสังฆทานในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือแด่คณะสงฆ์ประเทศศรีลังกาแล้ว ในช่วงที่ประสบกับปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจ ยังถือได้ว่าเป็นการรวมใจของคณะสงฆ์ รวมทั้งพุทธศาสนิกชนในประเทศศรีลังกา ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา อันจะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาสืบต่อไปครับ